สวัสดีครับ PrePlay นะครับผม พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถืองบ 1,690 บาท กับเจ้าตัว POCO C71 แล้วก็เจ้าตัว Tecno Spark Go 1 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่างบ 1,690 บาท ทั้งคู่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ ตัวนี้ CPU Unisoc T7250 ตัวนี้ CPU MediaTek Helio G50 นะครับผมเป็น Octa Core ทั้งคู่ แรมเริ่มต้นของผมตัวนี้รุ่น base model คือแรม3กิกบวกเพิ่ม3กิกกับความจุ 64 แล้วก็รองรับคลื่น 4G ตัวนี้รองรับคลื่น 4.5G นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะผมบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งนะครับผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับผมมาดูว่าเฮ้ยดีไซน์และการออกแบบของเจ้าตัว POCO C71 จะเป็นอย่างไรครับ กับมือถืองบ 1,690 บาทจาก Xiaomi นะครับ การดีไซน์ของเจ้าตัว POCO C71 ตัวนี้เก็บ detail ในการออกแบบถือว่าดีมากครับ งานประกอบถือว่ามีความสวยงามจริงครับผมตัวนี้นะครับนี่ คือเก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริงครับผมตัวนี้ด้านข้างจะมีปุ่ม power สามารถสแกนนิ้วมือแล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ ดีไซน์ของตัวโมดูลกล้องตัวนี้เคลือบมาด้วยสีทองครับทำให้ตัดกับสีฟ้าของ body เครื่องตัวนี้ได้อย่างลงตัว และเป็นสีที่มีความสวยงามจริงครับนี่อันนี้มีหูฟัง 3.5 ลำโพง 1 ตัวอยู่ด้านบนนะครับผมตัวนี้พร้อมกับพอร์ต Type C สามารถรองรับในการ fast charge สูงสุดคือ 15 วัตต์ แล้วก็แบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์ผมตัวนี้นะครับ ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก พร้อมกับผมตัวนี้ให้เรามานะ เป็นหน้าจอ 6.88 นิ้วครับ หน้าจอบอกเลยว่าตัวนี้สีสันถือว่าให้มาดีจริงครับ หน้าจอเป็นหน้าจอความคมชัดอยู่ที่ HD Plus นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอมาก พร้อมกับตัวนี้ผมให้มาในการ touch คือ 120 Hz ปรับเป็น 60 แล้วก็ปรับเป็นตัวนี้ 110 Hz ได้ ถือว่าให้มาจัดเต็มมากครับผมซึ่งพีชอบมากในการทัชในการกด ซึ่งหน้าจอและมุมมองของตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ กับหน้าจอ 6.88 นิ้วใหญ่จริงครับ กล้องหลังมี AI Camera ให้มาในการถ่ายสูงสุดคือ 32 พิกเซลผมตัวนี้ พร้อมกับกล้องหน้า 8 ล้านนะผมบอกเลยว่า skin tone ตัวนี้ถือว่าดีพอสมควรนะครับ กับตัวนี้สามารถใส่ 2 ซิมแล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้อีกช่องนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้นะครับ เล่นต่างๆ ผมเล่นไลฟ์ต่างๆ มีความลื่นไหลในการกดในการ touch ครับ บอกเลยว่าปัดไปปัดมาการดูหนังในแอป YouTube อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มีความลื่นไหลในการ render เพราะว่า CPU มันมีความเร็วความแรงของผมตัวนี้นะครับ นี่ เห็นว่ามันมีความ smooth จริงครับผมสำหรับตัว POCO C71 งบ 1,690 บาท มุมมองพีนะ ยังไงก็คุ้มนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ดีไซน์โคตรสวย มาดูเจ้าตัว Tecno Spark Go 1S กับมือถือที่มีความแข็งแกร่งจริงครับ ตัวนี้กล้องหลังให้มา 13 ล้าน กล้องหน้ามา 8 ล้าน กล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูผมด้านหน้าของตัวเครื่องผมตัวนี้เนาะ ซึ่งผมตัวนี้สามารถทำการใช้งานทั้งปลดล็อกด้านข้าง แล้วก็ใช้งานสแกนใบหน้าผมบริเวณกล้องหน้า โดยใช้ AI ทั้งคู่ฟังก์ชันในการสแกนเหมือนกันทุกประการนะครับ อันนี้บอกเลยว่าดีไซน์ผมมีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งฝาหลังของ Tecno ถือว่าทำการบ้านแล้วก็มีลวดลายผมในการผสมผสานกับสีขาวบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ สวยงามครับของ body ด้านข้างก็จะมีปุ่ม power สามารถสแกนมือ มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับลำโพงให้มาเป็นลำโพงคู่นะผมตัวนี้นะครับผมแบบ DTS นะครับ แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C ในการชาร์จนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าให้เรามาครบนะครับ นี่ อันนี้คือตัวที่เป็นแบบว่าช่องใส่ซิมนะครับผม นี่สามารถใส่ได้2ซิมแล้วก็ support ขึ้น 4.5G จะมีความเร็วนะผมในการดาวน์โหลด หรือว่าในการใช้งานมากกว่าตัว 4G ธรรมดาถึง 100%นะครับ อันนี้คือหน้าจอนะผม หน้าจอให้มา 6.67 นิ้ว กับหน้าจอ refresh 90 Hz ผมซึ่งส่วนตัวก็ใช้งานมาก็เพียงพอกับ Android 14 Gold Edition นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมดีไซน์ของกล้องหน้าเจาะรูก็ถือว่าหน้าจอมีความคมชัดแล้วก็สู้แสงได้พอๆกันนะครับผมหน้าจอความคมชัดคือ HD+ นะครับ ครับอันนี้คือบอดี้ในการดีไซน์ครับ แรม3 กิกบวกเพิ่ม3 กิกกับความจุเริ่มต้นคือ 64 เหมือนกันผมทั้ง 2 ตัวนี้ครับ มาดูว่าเฮ้ยดีไซน์แล้วก็ body ถ้าเปรียบเทียบมุมมองจะเป็นอย่างไรบ้าง บอกเลยว่าดีไซน์ทั้ง 2 ตัวนี้นะสพีก็มีการออกแบบที่มีความสวยงามจริงๆครับ ทั้งคู่ถือว่าดีไซน์สวยจริงครับผมตัวนี้นะครับนี่คือเก็บ detail ของการใช้โมดูลกล้อง ถือว่าให้มาเพียงพอนะสพีในการใช้งานตัวนี้นะครับ เขียนว่า POCO อันนี้ก็เขียนว่า Tecno นะครับผมตัวนี้นะครับ Spark นะครับนี่อันนี้คือดีไซน์ของโมดูลกล้องนะครับ กล้องหลังอันนี้ 13 ล้าน อันนี้ 32 ในส่วนความชัด POCO C71 จะมีความคมชัดมากกว่าตัว Tecno Spark Go 1S นะครับ อันนี้คือบอดี้ด้านข้างนะครับ น้ำหนักมีความใกล้เคียงกันมาก น้ำหนักก็เฉลี่ยประมาณ 200 กรัมนะครับ นี่ครับผม อันนี้พอร์ต Type C ทั้งคู่สามารถ support ในการ fast charge ก็คือ 15 วัตต์นะครับ อันนี้แบตให้มา 5,000 อันนี้แบตให้มา 5,200 แอมป์บอกเลยว่าแบตทั้งวันไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ มีรูหูฟัง 3.5 ไม่ให้เราเรียบร้อยผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคสพีถือว่าทั้งคู่ใช้งานมาถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่ ลำโพงอันนี้ 2 ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ มาดูว่าหน้าจอจะมีสีสันที่แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดสำหรับพีนะหน้าจอถือว่าสู้แสงมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ในการ touch ครับและความไหลลื่น พีชอบเจ้าตัว POCO C71 มากกว่า เพราะว่าให้หน้าจอมา 120 Hz ตัวนี้ให้มาแค่ 90 Hz นะครับ นี่ครับผมความลื่นไหลเห็นไหมว่าเจ้าตัว POCO C71 จะมีความลื่นไหลมากกว่า Tecno Spark Go 1S นะครับ แต่สเปคของ Go 1S จะมีฟังก์ชันที่ครอบคลุมได้มากกว่า เพราะว่ามีรีโมทคอนโทรลมีลำโพง 2 ตัวผมตัวนี้นะครับ แต่ผมให้ชอบหน้าจอใหญ่ 6.88 นิ้ว ก็ไปเจ้าตัว POCO C71 นะครับ นี่ครับ มาดูว่าฟังก์ชันของตัวกล้องตัวนี้เป็นอย่างไรผมจะขอเข้าตัวกล้องให้ดูนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า P ทำการถ่ายรูปตัวนี้มา UI ของกล้องมีความใกล้เคียงกันมากนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ Time Lapse ครับ อันนี้คือ Ultra HDR นะครับ อันนี้คือโหมดวิดีโอครับ ทั้งคู่ 1080p 30 เฟรมครับ มี AI Cam ทั้งคู่ก็มี AI ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ภาพบุคคลนะครับผมโหมด Beauty ต่างๆผม Panorama ก็มี คือฟังก์ชันทั้งคู่บอกเลยว่ามีความใกล้เคียงกันมากในการถ่ายรูปครับ มาดูว่ารูปภาพจะเป็นไงบ้างผมหลังจากพี่ไปสัมผัสตัวรูปภาพมานะครับผมนี่ให้ดูเลยว่าสีสันครับ คือใครชอบสีสัน อันนี้พี่ถ่ายด้วยแสงทุกอย่างเหมือนกันนะครับผม สีสันก็จะประมาณนี้ครับ ใครชอบสีสันที่ดูแบบสมน้ำสมเนื้อหรือว่าทำการเติมแต่งมาแนะนำว่าเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 จะตอบโจทย์ถ้าใครชอบหมวดที่เป็นผิวขาว ผิวแบบไม่ได้อมเหลืองอะไรมากมาย ก็แนะนำว่า POCO C71 จะตอบโจทย์ครับ ตามคนชอบผมตัวกล้องถือว่ากล้องมีความคมชัดด้านหน้าด้านหลังถือว่าเพียงพอมากครับนี่ครับ สีสันครับ ความคมชัด ถ้าใครชอบสีสันในการถ่ายธรรมชาติที่มีความจัดจ้านไปตัวนี้ได้ใครชอบในความสมจริงก็ POCO C71 ครับ นี่ สีสันถือว่าสูสีกันมากนะครับผม แต่ถ้าเก็บแสงตัว Tecno จะเก็บแสงได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เห็นไหมว่าตัว Tecno จะเก็บความชัดของภาพความลึกได้ดีกว่าเจ้าตัว POCO แต่ความคมนะครับผม POCO กินขาดนะครับ นี่อันนี้ให้ดูครับผม เห็นไหมภาพนะครับ อันนี้พีเปิดแสงหน้าจอเท่ากันเลยนะครับ นี่ ถ่ายอาหารก็ดูน่ากินทั้งคู่นะผม ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ นี่ครับ คือความคมชัด POCO C71 กินขาด แต่ AI ในการปรับแสงตัว Tecno นะครับผมกินขาดเช่นกัน สูสีกันครับ แล้วแต่คนชอบเห็นไหมว่าความคมชัด POCO C71 มีความคมชัดมากครับ อันนี้ขอชื่นชมครับ นี่อันนี้รูปภาพครับผมที่พี่ถ่ายมานะครับ นี่ครับ คือถ่ายมาที่มุมเดียวกันทุกอย่างนะครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคครับผมกับ skin tone ในการถ่ายรูปตัวหน้าจอนะครับ ถือว่าสูสีกันนะครับผมมาดูว่าเฮ้ยทั้งคู่เป็นยังไงบ้างในเรื่องการฟังเพลงนะครับ พี่จะขอทำการเปิดตัวลำโพงให้ดูเลยว่าเฮ้ยลำโพงในการปรับสูงสุดจะเป็นอย่างไรนะครับนี่อันนี้ลำโพง2ตัวเป็นลำโพงแบบตัว DTS นะครับผมอันนี้ลำโพง1ตัวนะครับ มาดูว่าของเจ้าตัว POCO จะเป็นอย่างไรนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
มาดูลำโพงของเจ้าตัว Spark Go 1S นะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
POCO C71 ครับ
Go, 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 go.
Tecno ครับ
Go, go, yeah.
ถ้าเรื่องเสียงที่มีความคมชัดนะครับผมตัว Tecno จะมีเสียงที่ดังกว่านิดนึงครับ บอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันมากแม้ว่าลำโพง2ตัว แต่เสียงลำโพง1ตัวถือว่ามีความใกล้เคียงกันจริงครับผมทั้ง2ตัวนี้นะผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาให้ มันใกล้เคียงกันมากครับ แต่ส่วนตัวพี่ชอบในการดีไซน์ของเจ้าตัว POCO C71 กับดีไซน์แบบใหม่ แต่ Tecno ก็ถือว่าดีไซน์มีความสวยงามเช่นกัน กับฟังก์ชันที่ครบ Tecno ก็จะได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าใครชอบกล้องชัด หน้าจอใหญ่ทัชดี ก็ไปเจ้าตัว POCO C71 กับ CPU ตัวนี้ Unisoc T7250 ความเร็วความแรงจะมีมากกว่า Helio G50 แน่นอนผมตัวนี้ ซึ่งเล่นเกมเนาะ ถ้าพี่ผมจะขอไปเพื่อนการเล่นเกมให้ดูเลยว่าเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเกม ROV ครับ ตัวนี้ปรับ 60 เฟรมบอกเลยว่านิ่งจริงครับ ตัวนี้ปรับแค่กลางๆ ต่ำๆ แล้วเปิด 60 เฟรมก็ถือว่าเพียงพอ PUBG อันนี้ปรับสูงสุดสบายหายห่วง ตัวนี้ปรับต่ำๆก็เพียงพอนะครับ Free Fire ตัวนี้ปรับสูงสุดได้ แต่ตัวนี้ปรับสูงสุดจะมีความลื่นไหลมากกว่าตัว Tecno ครับ แต่ตัวเกม Genshin Impact ทั้งคู่ปรับต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอผม หลังจากพี่ทำการใช้งานก็ถือว่าเป็นมือถือที่ ใช้งานมาโอเคมากนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ support ในการใช้งานแอปธนาคารแอปศูนย์ไทยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยทั้งคู่นะครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมสวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สักพีนะสวัสดีขอบคุณครับ